بسم الله الرحمن الرحيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะคะวันนี้มาเจอกับ ครูต่วนเช่นเดิมนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ ครูจะมา นำเสนอแนวคิดของนักเรียนจากใบงานคาบที่แล้วของเมื่อวานจำได้ไหมเอ่ย เราทำใบงาน เกี่ยวกับกิจกรรมอะไรแล้วนะคะ กิจกรรมแก้วมหัศจรรย์นั่นเองใช่ไหมคะโดยที่นักเรียนเนี่ยได้เอาก้อนหินกี่ก้อนคะ5ก้อน มาใส่ในแก้วสีฟ้าแล้วก็แก้วสีขาวใช่ไหมคะ แล้ว เรามาดูว่ามีเท่าไหร่กับเท่าไหร่กันบ้างที่ จะเท่ากับเท่าไหร่นะ5ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ เมื่อวานครูได้ดู ใบงานของนักเรียนไปแล้วว่าของใครทำแบบไหนกันบ้างนะคะวันนี้ครูก็เลยได้สุ่มใบงานของนักเรียนบางคนเนาะ ครูสุ่มมา2คนนะคะเพื่อที่จะ เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูว่า นักเรียน2คนนี้คิดแบบนี้นะแล้วนักเรียนคนอื่นๆคิดแบบเพื่อนของเราหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ครูได้ดูไปแล้วเนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่ ทำได้ดีมากเลยนะคะเก่งมากๆเลยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใบงานของเพื่อนเรากันนะคะ ใบงานของเพื่อนเราคนแรกนะคะที่ครูสุ่มมาก็คือ เป็นใบงานของเด็กชายฟาวซันยิมันนะคะอยู่ป.1/3 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดของฟาวซันว่า ฟาวซันทำอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ของฟาวซัน เรามาดูอันแรกเลย ดูสิฟาวซัน ฟาวซันใส่ก้อนหิน ในแก้วสีฟ้ากับแก้วสีขาวเนี่ยไปเท่าไหร่กันบ้าง ในแก้วสีฟ้าก็คือฝั่งนี้ใช่ไหมลูก ในแก้วสีฟ้าฝั่งนี้เนี่ยฟาวซันใส่ก้อนหินไปเท่าไหร่คะ2อันแล้วก็ฝั่งนี้ฟาวซันใส่ก้อนหินไปเท่าไหร่คะ3อันใช่ไหมคะ แสดงว่า2กับ3ก็ จะกลายเป็นเท่าไหร่คะจะได้เท่าไหร่คะ5นั่นเองใช่ไหมคะ2กับ3เป็น5แล้วก็ต่อไปฟาวซันใส่ ในแก้วสีฟ้า กี่ก้อนคะ 4 ก้อน แล้วก็ใส่ในแก้วสีขาวกี่ก้อนคะ 1 ก้อน แสดงว่า 4 กับ 1 ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 5 เหมือนกันใช่ไหมคะ 4 กับ 1 เป็น 5 นั่นเอง ต่อไป มาดูอันที่ 3 ฟอซันใส่ก้อนหินลงในแก้วสีฟ้าก็คือฝั่งนี้เท่าไหร่คะ 3 ก้อน แล้วก็ในแก้วสีขาว กี่ก้อนคะ 2 ก้อน แสดงว่า 3 กับ 2 ก็จะเป็น 5 เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 4 ฟอซันใส่ ก้อนหินในแก้วสีฟ้าฝั่งนี้เท่าไหร่คะ 0 แสดงว่า 0 แสดงว่าฟอซันใส่ไหมเอ่ย ไม่ใส่เลยในแก้วสีฟ้าฟอซันไม่ได้ใส่ก้อนหินสักก้อนหนึ่งเลย แต่ฟอซันเอาไปใส่ในแก้วสีอะไรคะ ในแก้วสีฟ้าตรงนี้ใส่เท่าไหร่ ใส่ทั้ง 5 ก้อนไปหมดเลยใช่ไหมคะ แสดงว่า 0 กับ 5 เนี่ย ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 5 เหมือนกันนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไป อันนี้ฟอซันใส่ในแก้วสีฟ้ากี่ก้อนคะ 1 ใช่ไหมคะ แล้วใส่ในแก้วสีขาวกี่ก้อนคะ 4 ก้อนใช่ไหมคะ แสดงว่า 1 กับ 4 ก็จะเป็น 5 นั่นเองนะคะ สุดท้ายฟอซันใส่ก้อนหินในแก้วสีฟ้ากี่ก้อนคะลูก 5 ก้อน แล้วก็ในแก้วสีขาวกี่ก้อนคะ 0 ก็คือไม่ใส่สักก้อนเลย แสดงว่า 5 กับ 0 ก็จะเป็น 5 นั่นเองใช่ไหมคะ ไหน ใครคิดเหมือนฟอซันบ้างคะ ยกมือกันหน่อยเร็ว ว้าว มีหลายคนเลยนะที่คิดเหมือนฟอซันน่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วมีคนที่คิดต่างจากฟอซันมีไหม มีเนาะ มี ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูของคนต่อไปกันเลยนะคะ คนต่อไปเป็นของนูรอินตันจากห้อง MEP 1 นะคะลูก เดี๋ยวเรามาดูของนูรอินตัน ว้าว นูรอินตันระบายสีให้เราเห็น ได้ชัดเจนมากขึ้นเลย เห็นไหมคะ ว่าฝั่งนี้เนี่ย ว่าในฝั่งนี้ก็คือนูรอินตันจะระบายสีฟ้า เพราะจะแทนแก้วสีฟ้านั่นเองใช่ไหมคะ ส่วนฝั่งนี้ นูรอินตันก็ไม่ได้ระบายแล้ว เพราะว่าเป็นแก้วสีขาวใช่ไหมคะ มาชาอัลลอฮ์เก่งจังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของนุรอินตันกันนะคะ ของนุรอินตัน ในแก้วสีฟ้าตรงนี้นุรอินตันใส่ก้อนหินกี่ก้อนเอ่ย 3 ก้อนใช่ไหมคะลูก แล้วก็ในแก้วสีขาวนุรอินตันใส่ก้อนหินกี่ก้อนเอ่ย 2 ก้อนใช่ไหมคะ แสดงว่า 3 กับ 2 ก็จะเป็น 5 นั่นเองใช่ไหมคะลูก ต่อไป อันนี้ต่อนุรอินตันใส่ก้อนหินในแก้วสีฟ้าเท่าไหร่คะ 2 ก้อน แล้วก็ในแก้วสีขาวเท่าไหร่คะ 3 ก้อนนั่นเอง แสดงว่า 2 กับ 3 ก็จะเป็น 5 ใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้นุรอินตันใส่ก้อนหินในแก้วสีฟ้าเท่าไหร่คะ 5 ก้อนนั่นเอง แล้วก็ใส่ในแก้วสีขาวเท่าไหร่คะ 0 ก็คือไม่ใส่เลยใช่ไหมคะ แสดงว่า 5 กับ 0 ก็จะเป็น 5 นั่นเอง ต่อไปนุรอินตันใส่ ก้อนหินในแก้วสีฟ้ากี่ก้อนคะ 0 ก็คือไม่ใส่เลยเนาะ แล้วก็ใส่ในแก้วสีขาวเท่าไหร่คะ 5 ก้อนนั่นเอง แสดงว่า 0 กับ 5 ก็จะเป็น 5 นั่นเอง ต่อไป ในแก้วสีฟ้านุรอินตันใส่ก้อนหินเท่าไหร่คะ 4 ก้อน แล้วก็ในแก้วสีขาวนุรอินตันใส่ก้อนหินเท่าไหร่คะ 1 ก้อน แสดงว่า 4 กับ 1 ก็จะเป็น 5 นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไป สุดท้ายในแก้วสีฟ้าตรงนี้นุรอินตันใส่ ก้อนหินกี่ก้อนคะลูก 1 ก้อนใช่ไหมคะ แล้วก็ ในแก้วสีขาว นุรอินตันใส่ ก้อนหินกี่ก้อนคะ 4 ก้อนนั่นเอง แสดงว่า 1 กับ 4 ก็จะกลายเป็น 5 นั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ นุรอินตันยังบอกอีกนะคะว่า เนี่ยข้อ 7 นุรอินตันบอกว่าสามารถสลับที่กันได้ สามารถสลับที่กันได้ยังไงคะครูลองดูนะคะลูก ฝั่งนี้เนี่ยนุรอินตันใส่ 3 กับ 2 เป็น 5 พอมาฝั่งนี้ปุ๊บ นุรอินตันใส่ 2 กับ 3 เป็น 5 ใช่ไหมคะลูก ทีนี้ 3 กับ 2 แล้วก็ 2 กับ 3 ก็คือ กล่องนี้ กับกล่องนี้ นักเรียนเห็นอะไรที่เหมือนกันบ้างคะ3ฝั่งนี้ก็มี3ฝั่งนี้ก็มี3ฝั่งนี้ก็มี2ฝั่งนี้ก็มี2ใช่ไหมคะแต่ที่นี้มันอยู่ยังไงคะแต่ที่ไม่เหมือนกันคือตรงไหนคะลูก ก็คือ3อันนี้เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าส่วน3ฝั่งนี้เนี่ยจะอยู่ข้างหลัง2อันนี้จะอยู่ข้างหลังส่วน2ฝั่งนี้จะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะแต่3กับ2แล้วก็2กับ3พอ เอามารวมกันแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น5เหมือนกันแต่แค่อยู่คนละที่กันใช่ไหมคะลูก3อันนี้อยู่ข้างหน้า2อันนี้อยู่ข้างหลังพอมาฝั่งนี้2อันนี้อยู่ข้างหน้า3อันนี้อยู่ข้างหลัง ใช่ไหมคะ แค่สลับที่กันเอง ส่วนตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน5กับ0แล้วก็0กับ ขอโทษนะคะครู คลิก ผิดไปนิดนึงนะคะลูก0กับ5ก็ได้5เหมือนกันใช่ไหมคะลูก5กับ0ก็ได้5 0กับ5ก็ได้5แต่ ต่างกันตรงไหนนะคะ2อันนี้ ต่างกันแค่5ฝั่งนี้เนี่ยจะอยู่ข้างหน้า0จะอยู่ข้างหลังพอมาฝั่งนี้0จะอยู่ข้างหน้า5จะอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะก็คืออยู่กันคนละที่ก็คือเป็นการสลับที่นั่นเองใช่ไหมคะสุดท้าย ตรงนี้ก็เหมือนกัน4กับ1แล้วก็1กับ4พอเอามารวมกันแล้วก็จะได้5เหมือนกันใช่ไหมคะ4กับ1ก็ได้5 1กับ4ก็ได้5แต่2อันนี้ไม่เหมือนกันตรงไหนไม่เหมือนกันตรงที่อยู่คนละที่เช่นเดียวกันก็คือ4ตรงนี้อยู่ข้างหน้า1อยู่ข้างหลังส่วนฝั่งนี้1อยู่ข้างหน้า4อยู่ข้างหลังก็คืออยู่คนละที่ เขาก็จะเรียกว่าเป็นการสลับที่นั่นเอง ใช่ไหมคะทีนี้ใครทำเหมือนนุรอินตันบ้างเอ่ย มีหลายคนเลยมาชาอัลลอฮ์เก่งมากๆเลยนะคะลูกเดี๋ยวเรามาดูสรุปของ กิจกรรมนี้กันนะคะสรุปก็คือของฟาวซันกับนุรอินตันเนี่ย สรุปคือ มีอะไรที่เหมือนกันคะลูก ก็คือเขียน ตัวเลขที่ทำให้เป็น5เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็สรุปได้ว่า มีตัวเลขที่เหมือน มีตัวเลขที่ทำให้เป็น5เนี่ยมีเท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวเรามาดู2กับ3เป็น5ใช่ไหมคะ แล้วก็3กับ2ก็เป็น5ใช่ไหมคะลูก อันนี้นะคะลูก พอดีพอยเลื่อนนิดนึงนะ พอดี เลื่อนนิดนึงนะคะลูก ต่อไปก็นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าเป็นยังไงคะ 2กับ3แล้วก็3กับ2ตรงนี้ เป็นยังไงกันคะ ก็คือ สลับที่กันใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าสลับที่กันอยู่ ใช่ไหมคะ สลับที่นะคะ แล้วก็ต่อไป1กับ4ก็เป็น5 4กับ1ก็เป็น5 0กับ5เป็น5 5กับ0เป็น5นะคะ แล้วก็ นะคะ แล้วก็ทีนี้สรุปได้ว่า คาบเรียนของกิจกรรมนี้เนี่ย จะเป็นการเอามารวมกันใช่ไหมคะ การเอาตัวเลข2จำนวนเนี่ยมารวมกันใช่ไหมคะ แล้วก็การรวมเนี่ยก็คือจะสามารถสลับที่กันได้ นะคะ ทีนี้นักเรียนเริ่มเข้าใจกิจกรรมนี้แล้ว เดี๋ยวครูมีอีกนิดนึงอยากให้นักเรียนลองเอาไปเล่นอีกครั้งหนึ่งดูนะคะ ก็คือจะมีใบงานที่ครูแจกไปให้แล้ว ของเมื่อวานเราหยิบก้อนหินมา5ก้อน แล้วก็เอามาใส่ใน แก้วมหัศจรรย์ใช่ไหมคะ ให้ ทำยังไงก็ได้ให้ได้5ใช่ไหมคะ ทีนี้ ครูอยากให้นักเรียนลอง หยิบก้อนหินมา6ก้อนดู แล้วลอง ใส่ลงไปในแก้วมหัศจรรย์ดูว่า เอ๊ะ แล้วจะมีเท่าไหร่กับเท่าไหร่บ้างนะ ที่ จะทำให้เป็น6นะคะ ใบงานแบบนี้เลยที่ครูได้ให้นักเรียนไปแล้วนะคะ อินชาอัลลอฮ์ลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ นักเรียนเก่งมากๆเลยนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะลูกค่อยๆทำนะ ไม่ต้องรีบนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์